เสื้อผู้ชายของทางร้านมีเยอะเลยนะคะ ใครที่มองหาเสื้อคุณสุภาพบุรุษนะคะ คุณผู้ชายนะ สามารถซื้อของที่ร้านได้เลยนะคะ มีตัดสำเร็จไว้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแขนสั้นนะ แขนสั้นมีตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L XL XXL นะคะ ก็มีตั้งแต่อก 38 40 42 44 แล้วก็ 46 นะคะ มีทั้งแขนสั้นและก็แขนยาวนะคะ แขนยาวก็จะมีคอปก แล้วก็คอจีนนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูดีกว่า ดูสีเหลืองดีกว่า เดือนนี้ต้องใช้สีเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นคอจีนนะคะ ไซส์ XL นะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ตัวนี้ราคา 890 บาทนะคะ 890 บาทไซส์ XL นะ ใครหาสีเหลืองสั่งได้เลยนะคะ ทางร้านส่งให้ส่งทั่วประเทศนะคะ แขนสั้นนะคะแขนสั้นสีเหลืองดีกว่า เดือนนี้มันต้องใช้สีเหลืองนะคะ ตัวนี้ไซส์ L เนาะ ไซส์ L แขนสั้นนะคะ ทางร้านตัดอัดกาวทุกตัวนะคะ งานค่อนข้างเนียบนะคะ งานจะดี คือผ้าอัดกาวเนี่ยเราไม่ต้องรีดเยอะนะคะ เพราะว่าผ้ามันจะ มันจะมีความ เขาเรียกว่ามีความเรียบ แล้วก็มีความเนียบนะคะ สวยมากๆนะคะ ก็ตัวนี้ไซส์ L นะ ใครหาสีเหลืองแขนสั้น ตัวนี้เป็นคอจีนนะ มีทั้งคอจีนแล้วก็ คอปกนะคะ คอปกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย คอปกคอแล้วก็คอจีนนะคะ ราคา 790 บาทนะคะ สามารถสั่งใครสนใจสีอะไร ถามกันเข้ามาได้นะคะ มีเยอะมากเลย หรือเข้ามาดูสินค้าได้ที่ห้างสิริบันจังหวัดตรังนะคะอำเภอเมืองนะขอบคุณมากค่ะ